ยอมผิด
ยอมผิด
เอา
ขอโทษขออภัยที่เฮ็ดล่วงล้ำไป
บอกเพิ่นเด้อว่าบ่ให้เฮ็ดต่อไปอีกบ่ให้เฮ็ดกับไผ
ก็สิ
คือ คือคือเหตุใบดึบล้างคดีใช่หรือ
เฮ็ดใบลบล้างคดีเพราะว่าอยากให้มันจบเร็วๆบ่อยากยืดเยื้อเฮาบ่อยากแก่ยาวยาวถ้าเอาดำเนินตามกฎหมายอาญามันก็หกเดือน
อืม เพราะถ้าเขาเฮ็ดใบดึบล้างคดีแบบนี้ต่อไป <laughs> เขาก็ว่าข้อยบ่เคยเฮ็ดหยังจักเทื่อไปอีกแล้วเนาะ มันจะเป็นทำนองนั้นอีกแล้ว
เฮ็ดล้างคดีให้
อืม อืม
ให้ก็ยอมให้พ่อแม่เขามาเซ็นรับรู้นำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นจบจบกันอยู่
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเพียงเนาะ บัดสมองสมบูรณ์ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกล่าวสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ กลับมาทางนี้แล้วบัดนี้พี่น้องรอบบ่ายเนาะเพียงเนาะ อ่าพอดีเข้ามา เพิ่นยังบ่มาเมื่อเช้าเนาะเข้ามารอบบ่าย ไม่ อย่างไรก็มา ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของ สร้างพุทธเนาะเพียงเนาะ อ่าจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพ่อแม่พี่น้องเลยพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือว่าเพิ่น สีบ่พี่น้อง เพิ่นทาสีอัน ประตูพี่น้องเนาะทางผู้ช่วย มันเศร้าหรือคือทาสีคือว่าแนวใดคือว่ายังบ่เศร้าตอนนั้นเนาะ คือว่ายังบ่เศร้าเลย อันนี้คือว่าทาสีหั้นนะพี่น้อง อืม ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง
เจ็บป่วยไปตาม กฎหมายแล้วหกเดือน พ่อแม่เขาเอามาฟ้องเขาก็แบบ อีต้นตั้งหัวตั้งแม่ผมก็ทำผิดจะบ่อีต้นเนาะ พ่อแม่พ่อแม่ครับ ความดีความงามนำกันแต่ข้าวตะกี้แต่ข้าวแต่
สบายดีเด้อเรา
แต่พ่อพ่อกับพ่อกับพ่อ
ผู้ช่วยทาสีบ่
พ่อกับพี่เป็นหมู่เป็นคู่กันนะ เป็นเสี่ยวกันเป็น
โอ้ผู้ช่วยทาสีบ่ผู้ช่วย อ้าว
ตาคนเลยจบ
อืม
นี่แต่เป็น
ใครแน่ได้จังหวะทาสี
เอาใครมานี่แล้ว
ฮะ
ใครเต็มมานี่แล้วเอาใครแน่น่ะ
คือว่าอัน บ่สำบายอยู่ทาสีมันหมิ่น
เอาออกมานี่ออกมานี่ก็ประมาณเริ่มงานดองตอนสามสี่มื้อครับนี่เด้ก็แจ้งเนาะเป็น
แล้วก็ทาไปเดียวในไปก่อน
โดยเอา
ใครเล่นแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นหายแล้วเนาะ
แรงมาหลีงานดองเลย
เปิดประตูออกหลายๆมันจัง
น้องดาว
นะ
ไปดูน้องดาวกูกบบ่
ประตูบ่นั่นมันบ่นั่นนะ ประตูให้มันโล่ง คักๆ
โอ้ยคอยจะจับอะไรละคอยช่วยเราไปแหลก เออ
ใบใหญ่ยังตัวนี้บ่กับตัวห้องนั่นบ่
เลย
อืม
แม่
โยเป็น เป็นที่
ไข่มันก็ร่วงเนาะ
ไปก็เมื่อไร
นี่อับอยู่ว่า
รถเป็นแสนบาทมันยอมรับเลยว่า เจ้าหน้าที่โอ้โห
บ่เนาะเป็นภาษีบ่ได้งานปานใดเด้
ฮะ
อ บ่ได้มากก็ได้แต่มันเหม็น
แม่น
คิ้ว
มันคิวได้กินมันแห้งพอ
แม่ กินเทนเนอร์คันสีแบบอันนี้ก็บ่ได้เหม็นได้บ่ได้คิ้วนะ
สีเก่าอันนี้เนาะ
สีนี่นะ
อ๋อสีทาเฮือนบ่ทาปูนมันบ่มินเนาะทาปูน
สีทาปูนค่ะ บ่คิ้วปานใด
มันนั่นน่ะ
เอาทาสีก็
ตู้ใหญ่ก็เปิดรถประตูใหญ่ปลดปลดกระแจแล้วเปิดประตูใหญ่ให้ลมมันจังดวงออกมา
อืม อ้าว
เพื่อเพื่อฮอดตอนแรกมันก็กินมันก็เริ่มเบาบางไปแล้ว
ว่าเราเป็นคนอะไรไปไปเราเบิ่ง เออ ว่าให้บอกเลยว่าให้มาแล้วกับแก แก
มันแปลว่าบ่
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ
เอาชามาเนี่ย
แต่หาที่คนจะได้ โอ้ถือว่า เอาหน้าโหดเนาะต้องการอยู่กันอยู่เนาะ แต่ว่า จิตใจว่าปีนี้ว่ามั่วหมดละ
ไหน
ยังไงหลังตึมแน่เนาะ
นี่
ทางเงิน น้องอาทิไปใช้ใช่ไหม มาไหม
อยู่เพื่อนย่าอยู่น้ำอายเพื่อนน้อยเลยอาย
อืม
ลูกป้า
พอเริ่มพอมองถึงนั่น
แต่มาคนย่างก็ดอกบ้าจะย่างได้ทำอะไรไปไปแม่ก็ไปแล้วก็ ย่าง
ชุกเข้าไปเลยล็อกไว้เลยเลยใช่ไหมไปช่วย
ว่าอะไรจะติด
มันจะหมดตี
ว่าอะไรจะติดอันนี้นะ
ขอบมันบ่
แม่น
ว่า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 เดี๋ยวไปมา ไปแล้ว เออ บอกเพื่อนก่อน ก็ ให้ผมเนา อยู่บ่ว่าจังนี้อยู่เป็นไง เออตัดรถ มาแดงตัดรถตัดเจ็ดเดือน โอ้ยเย็นเลย รับยาวไปกินนี่เลยแม่รับยาว มาเลยยาวไปเลย มันก็ไป มันเริ่มคิดกันยาก
มันสีมันอันนั้นมัน
เอาไปเลยไป
รถตัดสีมันก็แล้วอยู่
ถ้าเราบ่ใส่ เทนเนอร์มันบ่นะ
ที่ ที่สี่เหลี่ยมเป็นเดือนอะไรเนี่ย
สีมันอันนั้น อืมมันเหม็นแฮง
ตาแล้วนะแบบมันกินแห้งเป็นไฟสบายแล้วก็เลยยาหยุด
มันเหม็นลุงเอ้ย มันบ่นั้น ทาทา ถมตัวเก่า มันเหม็น
คิวเทนเนอร์
ใส่เทนเนอร์มัน แห้งอยู่แล้ว
หมบลงอยู่ใครอยากเนาะ
ตาดีๆเลย ผู้ผู้ซอยผู้ซอยผู้จะพังว่าข่าวดีของน้องเสือทอง เดี๋ยวเราให้ฟัง
เอาก่อนนะอย่าพาบอกนะถ้าไว้นี่แล้วก็
ว่า เออ <laughs>
อยากพังแล้วเนาะ
มีข่าวดีแล้วมีข่าวดีแล้ว
อยากพังแล้วอ่ะอย่าพาบอกอย่าพาบอกคอยลงมาจากห้านเลยดีกว่า
จะตกหัน
อย่าตก <laughs> ตกห้านก่อน
หัวมีง่ายดอกมันจบแล้ว คดีจบไปไปงามๆแหละ
บอก
ถอนความถอนคดีความเรียบร้อย
อ้าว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 พ่อบัด
จบไปที่เป็นที่เรียบร้อย
ตบมือนี่บ่
ทำลาภาษีกัน
ตบมือนี่บ่
จบมื้อนี้แล้วเห็นใบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
โอ
เพียงแต่เสียไปเอาคนออกมาแล้วก็
้
นัดมื้อนัดวันมาทำลาภาษีกัน
คือคือสิ อันนั้น แบบว่าแบบว่าเฮ็ดให้เขาแบบบ่มีความผิดเลยบ่
มีเขาหักผิดทุกอย่างแต่ว่า เขาก็ให้
เพิ่นหับ หับเพิ่นหับปากว่าหับเพิ่นว่ายอมผิด
ยอมผิด
โอ
ขอโทษขออภัยที่เฮ็ด
้ บอกเพิ่นเด้อว่าบ่ให้เฮ็ดต่อไปอีกบ่ให้เฮ็ดกับไผ
ล่วงล้ำไป ก็
ไอ้คือคือคือเฮ็ดใบดึบล้างคดีใช่บ่
เฮ็ดใบลบล้างคดีเพราะว่าอยากให้มันจบเร็วๆบ่อยากยืดเยื้อเฮาบ่อยากแก่ยาวยาวถ้าเอาดำเนินตามกฎหมายอาญามันก็หกเดือน
อืม เพราะถ้าเฮาเฮ็ดใบดึบล้างคดีแบบนี้ต่อไป <laughs> เขาก็ว่าข้อยบ่เคยเฮ็ดหยังจักเทื่อไปอีกแล้วเนาะ มันจะเป็นทำนองนั้นอีกแล้ว
เฮ็ดล้างคดีให้
อืม อืม
ให้ก็ยอมให้พ่อแม่เขามาเซ็นรับรู้นำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปจกจกกันอยู่ห้องการปกสแล้วลงไปจกมื้อนี้แหละเฮ็ดใบทางด้านทางนี้ก็เฮ็ดบทบันทึก
บทบันทึกสิกันเนาะ
แบบ สัญกันสัญญากันอนาคตทางหน้า
แม่น
ว่าเกิดมาเป็นไปได้ไปได้เพิ่นก็สิเอาเว้าตามระเบียบการเพิ่นแหละเพิ่นให้ลงเพจมื้อนี้ ทางบ้านนี่เฮ็ดเฮ็ดแล้วทาง เมืองอีก
ลงไปพุ่นมามื้อนี้
โดยสิลงลงตอนนี้แหละ ตอนบ่ายโมงเพิ่นให้ฮอดพุ่น
โอ้
เพิ่นขอโทษขออภัยนำทุกอย่างแล้ว
ดีบัดนี้ ต่อไปก็บ่ให้เฮ็ดกับไผอีกเนาะ
ยอมรับ เฮาเฮาเฮาก็สิ บ่ได้เว้าแต่เฮ็ดแต่น้องตัวทองและบ่ให้เฮ็ดต่อไปอีกนะ
บ่เฮ็ดต่อไปนะ
บ่ให้เฮ็ดเกิดอีก
บ่ให้มันเกิดมีบ่ให้มีคือเก่า
เฮ็ดเกิดเกิดเกิดต่อกับคนอื่นอีก
ถึกเพิ่นก็บ่ดีถึงเฮาก็บ่ดีนะ
ให้ยกเลิกไปเลย แต่ว่า เดี๋ยวว่ามื้อแลงออกมาสิให้น้อง ดาวไปเป็นแหกเสี่ยว
เดี๋ยวไผ
เสี่ยวกับเฒ่าชิด
อ่ะคือให้
มื้อแลง อ่า แหกเสี่ยวกันน่ะ
เป็นหยังคือว่าให้น้องดาวไปให้เคลียร์กับตาสิทธิ์
เอามัน มันอะไรมันก็เดียวหมู่เป็นมาให้มาเป็นหมู่เป็นคู่กันได้ เออให้มาเป็นหมู่เป็นคู่กันบ่ให้เป็นศัตรูกัน ไอ้ ให้เท่าชิดเนี่ยเป็นมาเป็นคนดีนะเพราะว่าพ่อจะเอาเกมเอาเข้าเปลี่ยนตำรวจอยู่แล้วพ่อก็ได้ ลืบล้างคดีโอ้เราลืบล้างคดีทั้งคดีเอาหยอกญาแล้วลืบล้างหมดเราจะเอาลูกเราเข้าเรียนตำรวจเด้ ผมมาขอห้องจากเพราะว่าโรงเรียนตำรวจสิเปิดแล้ว อย่าบ่อยากให้ลูกหลานเสียอนาคต จักสิ ศาลเขาสิว่าจังไดล่ะสิได้บ่ได้
อืมแฟนเขาแบบว่าอยากได้ลูกมาเรียนตำรวจ
โดย
น่ะเลยอยากเงิน อ่าให้ทางนี้เฮ็ดใบดึบล้างคดีให้
แม่น
แบบว่าบ่ให้ลูกว่าบ่เคยไปก่อคดีอยู่ไส
แม่น
อืม
เป็นซั่นแล้วบ่ได้เรียนถ้าเอาบ่เฮ็ด
เออบ่ได้เรียนแท้แหละค่ะเอาออกมาซื่อๆน่ะ ถ้าออกมาชื่อแบบใบดึบล้างคดีนี่ปกตินี่ ถ้าว่านั่นนี่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ได้ยอมแบบ นั่นแหละเอาจะเอาคนออกก็เอาออกได้หากว่าดึบล้างคดีนี่ ถ้าเรามีความผิดนี่มันต้องมีติดตัวเราเลยได้ความผิด
เพิ่นว่าสิเออ เสียเสียเงินนั่นแหละ
<laughs> เออ
เสียเงินเสียเงินให้รูปร่างคดีบ่มีความ คือว่าบ่มีคดีเลยนะ ไปคิดของเพิ่นก็เพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นเรียนอยากให้ลูกเพิ่นมีอนาคต แล้วเรียนเรียนเป็นเจ้าหน้าที่ได้บัดนี้ จากเป็นโจรสิไปเป็นเจ้าหน้าที่ ก็ดีอยู่ลูกหลานถ้าลูกหลานได้ไปเรียนแท้ รักษากฎหมาย
ต้นไอเดอร์ เออเขาคิดไรปรับปรุงตัวเอง
อืม
ปรับปรุงตัวเองอ่ะ
เฮา
หยังก็
เฮาเฮาผู้ผู้กด
ทำได้เป็นอะดีก็ดีใจนำมันจังสิได้ฮู้เด้
เออ แม่น เฮาเฮาก็คิดคิดนั่นแหละว่ายังคิดนั่นออกทางนี้ก็คิดว่าเออ เด็กเด็กเด็กน้อยเขาอยากปรับตัวปรับตัวให้โอกาสเขา ก็เลยเห็นให้ว่าลางเทื่ออยากไปเรียนดี ถ้าพ่อแม่ส่งเสริมไปเรียนเรียนแท้ลูกก็ตั้งใจเรียนถือว่าให้ให้ได้เรียนนะ
เบิ่งไปเบิ่งไปเรื่อยๆมันสิเป็นแนวใด
ย้าน ฟาดออกมา บ่หน้าบ่หลังหยัง
ว่าว่าบ่ได้เด้มันอยู่กับความลำบากอยู่ในคุกมันเป็นอีกแบบหนึงมาออกมานอกแหละมันเป็นอีกแบบหนึงก็มีเฮายังบ่ฮู้เนาะ
โดย โดย
บ่ฟ้าวตัดสินใจบ่ฟ้าวอันนั้น
แต่ว่าคนคนบ่ดีเอาไปใช้ยังปรับปรุงใหม่เนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นว่า
บำบัดกับยังนะ
เพิ่นเพิ่นจะขอปรับปรับปรุงให้
อันนี้ก็ปรับปรุงแล้วก็ทางนี้แล้วก็สิบ่ได้บ
ทั้งทั้งพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่มันเว้าให้
่
โจ้ให้สิให้ลูกๆเฮามากราบมากราบตีนลูกโตก็ได้ว่ะ ขึ้นไปมาให้มากราบมันบ่ลำบากบ่บ่วะ ให้ยอมให้ยอมว่า ก็คือคือกฎระเบียบอยู่บนอื่นเขาให้กราบแท้ๆนะ
นะ เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆยังบ่ฟ้าวอันนั้น
เออ
มันบ่แน่บ่นอนดอก ว่า บางเทื่อบางทีมันคนเฮามัน ถึงนั่นคือเก่าเด้มันเพราะว่าตัวนี้มันเพราะว่าตัวจับไล่ตัวนี้น่ะเนาะ
แม่น
ถ้าต่อไปว่าเฮา บ่เห็นทั้งนั้นทั้งนี้มัน มันบ่นั่นดุงไง ถ้าเพิ่นพ่อแม่เขารับยอมแล้วก็เขาอยากให้ลูกเขาเรียนก็ เออเบิ่งไป
เขาเขาสิส่งลูกเขาไปเรียน
อืม
ประมาณวันที่เท่าใดเขาสิไปวันที่เก้าปลายนะ
อืม
เขา ไปลงไปเรียนอยู่เวียงนี่ล่ะ ดีอยู่ถ้าลูกหลานได้เขาได้ไปเรียนได้ก็เพราะว่ามันก็หมดไปเนาะ
แบบตัวที่ฟันหัวฟันหยังอยู่ได้ซะ
บ่บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ เขาเขาตามลูกเขาก็จื้อบ่ได้เด้ บ่จักผู้พันเพราะว่าเด็กน้อยคนบ่ได้ใหญ่คนคนต่ำเตี้ย ก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผ คือมันกลางคืนบ่ฮู้ฮู้จักก็ปล่อยมันไปปล่อยลอยนวล
อืม
สืบสืบอยู่เดือนหนึ่งก็ยังบ่เข้าบอกมันยาก
อืม บัดนี้ตกลงผู้ฟันหัวฟันหยังนี่บ่จักเด้
บ่จัก
บ่จักเรื่องราวเลย อ่าแสดงว่ายังได้ระวังตัวอยู่เด้นี่
แม่น
อ่ะ แสดงว่ายังได้ระวังตัวอยู่เพราะว่ามัน บ่บ่ฮู้เด้บ่ฮู้ผู้ทำร้ายเด้
แม่น
เพราะพวกนั้นบัด เขาว่าเขายิงซื่อ
ฮะ เออ
เขาแค่รับมันว่าเขายิงให้ซื้อพวกอ่ะเนาะแต่ว่าพันหัวนี่เขาไม่ได้รับ
แม่
แต่มันก็ต้องได้อัน อ่า จักสิว่าในไรพี่น้องไงเนาะ ก็ง่ายๆว่าจับผู้ได้บ่ได้ ว่ามันจบไปมันจักหน่อยไปใส่มาใส่กันมันสิลำบากชุมเจ้าอีก คำว่าสมมุติว่าคำว่าบ่จบ อ่าไปหันไปนี่บัดยังคิดคะนิ้งบัดคิดคะนิ้งทางนี้คิดคะนิ้งสองทางนะว่าง่ายๆซะตอนนี้นะ อ่ะพวกนี้นะ บานบานมือกันอันนั้นกับเขาเขามา มานี่ก็เขาให้ถ่ายคลิปอยู่ป่ะ
ถ่าย
ฮะ
ถ่ายแล้ว
เออ
ตายแล้ว
มันก็บัดแกนนะ
เอาคู่กรณีหั่นนะ
แต่ถ่าย
<laughs> เธอมีแต่ว่าห้ามน้องๆนะห้ามน้องๆทุกคนต้องคำต้องคืนนั่น บ่ให้ไปเด่น เพราะว่าเขาบ่เชื่อใจใจคนเด้ เขาบ่เชื่อใจไผเด้มัน
โอ้คิวแหงเนาะ
มันบ่นะ คิวอยู่แล้วสินี่เทนเนอร์ นั่นนะ มันแบบบ่ลมอีก
เมาอยู่เนาะมันแดดซ้ำเมาสีได้
ถ้ามันลมนะมันนั่นนะ อันพ่อแม่เพิ่นน่ะมาเบิดทั้งสองคนบ่
แม่
เออทางอันบ่ได้ทางอันผู้คือว่าสองสองคนเขาคุก
มามาสอง
บ้านนั่นก็มา
มามาสองเลย
อืม
ใจนั่นแหละเที่ยว
เออเขาจักเปลี่ยนก็นั่นแหละ คำเขานั่นเขาก็ ให้โอกาสเขา ว่าว่ามันตอนแรกมันแปลกย้ำแปลกย้อนหยังแปลกย้อนเขาบ่มาหาเขาเลยเป็นเดือน เขาบ่มาใกล้มาหยังเลยหั่นน่ะ
พอดี พอดีได้สามสิบวัน มัน ฟังที่แบบ
บ่คำเข้ามาหาเล่นเล่นมาหาตั้งแต่ทำบิดพุ่นมันก็เรื่องมันก็สิบ่บานปลายแบบนี้
ที่
เรื่องมันก็บ่นั่นคือบ้านเฮาเจ้าข่อยมันก็มีคือกันนั่น เด็กน้อยเขาผิดเถียงกันจังซั่นจังซี่
พี่เสียงเนาะผู้ใหญ่ก็มาหา
แม่ แม่
ยอมรับยอม อ่อนมันยอมกันนั่นแหละให้ได้สิไปชักชาเด็กน้อยมันก็บ่ได้หากในหมู่บ่มาแล้วก็จำเป็น
ก็ก็ดีกันเขาเฮ็ดแนวนี้ก็เพราะว่าเขาก็ต่างจากสั่งสอนบทเรียนให้ลูกเต้าเด้ มาไวหลายก็เอาลูกออกไวหลายก็ บ่ดี เขาก็ต่างต่างจะให้ลูกเขารู้
ลูกหลานเนาะ
จะให้ลูกลูกรู้แน่สมมุติเอาไปละมื้อละใดมาเอาออก อันนั้นมันก็ เหมือนกับบ่ได้มีหยังลูกนี่เป็นเดือนแล้วจะอ่อนเติบแล้ว อยู่ในคุกมืดอาทิตย์หนึ่งละ ทรมานอยู่ในคุกมืดอาทิตย์หนึ่งแบบใด ถือว่าอ่อนเติบ
ตัวนี้ก็ท่าไว้เลยแล้วผู้ช่วยบ่ได้คำเจ้าได้ก็เทินท่าเลย บ่ได้เจ้าสิบ่ได้กลับมาท่าอีก
ยังสิตุ้มตุ้มพระบัดบ่น่ะ
ตูมแล้วมันจังบ่แม่น
เออ
มันปาด
มัน
เฮ้ย
ตูมก่อนสิยามากคือสิตูมเนี่ย อ่ะให้สิตูมน้ำกะ
<laughs> เจ้าสิไปปูปูตัวได้บัด เดี๋ยวได้ตัวนั้น
นี่ล่ะ
อืม
อันนี้บ่
บ่ได้แล้วมา
เฮ้
ตัวไหนผู้เพิ่นน่ะ
พูดห้องห้องพูด
อ๋อ
ห้องใน
ไปเดินไหนเลย เดี๋ยวนี้ยาก
ไม่
อืม
ก็ได้นะมันมันชิวแห้งเลยเนาะ
ใช่ก็บ่ แม่
เบิ่งเบิ่งทางนี้ นั่งนั่งอยู่ในเต็นท์ข้างทุ่งนาจูดไฟจูดจูดอยู่ตรงหน้ากัน
ลงยาก็ได้เนาะ
อ่า
ใช่
อยู่ไส
ทุ่งนาทางไทยได้ข้างเขมบ้านนะ
เอ
ใหม่คนกุ้มๆ
อ
อ้าว
อ้าว เขา
จากนั้น
เขาเล่นเขาเล่นออกไปหมดไฟข่อยมานี่ข่อยบ่อยากไปมอนะ
จากจากหน่อยจะไปใหม่หันมานี่อีกพอแห้งอีกแล้วเนาะ
ว่า ว่าเอ๊ะที่เล่นไปมอดเขาชูแดดบ่ได้ไปแล้วข่อยว่าไปก็เด้อว่าเดี๋ยวจับมากันบ่แล้วมีเวียก่อน
ไปก่อนสิ
บ่ไหวมันแดดเนี่ย
มันฮ้อนได้มันคือมันยามัน
โย่ แล้วทางนั้นผมเล่นไปหมดไฟทางนี้เห็นที่อยู่นั่งเบิ่งก็บ่ได้ไปก่อนเดี๋ยวก็ไปเวียกนี่เลย
เดี๋ยวไปเมืองไทยช่วยก่อน
โอ้ย บ่ได้ได้ไปยืดแดด จะได้ก็จะได้เอาคนแล้วไปไปโรงหมอก่อน
เนาะ
อ่อนแดดไปถึงควันไฟแน่วะ เมื่อคืนนี่ไปไข่เมื่อคืนกันนี่โอ้ย
เจ้าสิไปกับไผจะไปเมือง
ไปกับคู่กรณี
อืม
เขาไปชงคนรถ ไปเจอกันนำทางเลย โดนกันในสองทางเลย
อืม ตัวนั้นเนาะว่าเขานั่นเนาะ
ออกเล็กกระปูคืนนี่เนาะ
เอากระปูอ่ะ
โอ้ยเจ็ดเก้า
นี่
เฮ็ดจังมันออกได้แม่นสิถึก
ซื้อเนาะ
มาบอก
โอ้ย ค่อยๆก็ถือถึงเช้าหาพัน
ฮะ
พอถึงเช้าหาพัน
แน่
พอถึง ถึงเล็กปลาขาว ถึกเฉย
ถึงแม่กิน
ฮะ
ถึงแม่กินนั่นแหละ
ถึกถึกเฉยปลาขาว
คอยทั้งปากกาปากแกงหมด
แน่
สามสิบ
บ่ชอบข่อย
ทั้งเชื่อทั้งประชังหลายอย่าง
พอละข่อย
คือลายแท้คือชื่อลายแท้
เอาอะไรก็จะได้นี่แล้ว
เห็น เห็นเห็นปลาขาวกะ มันออกตื้นก็คนค่อยๆบ่ได้คือกันได้ข่อยเอาเอาเอาสี่หนึ่งซื่อ เอาซื้อเลขงูเดียวตอนนั้นมันออกปองปองเดียว หกสี่หนึ่งกับสี่หนึ่งก็พอแล้วมันซื้อตอนนั้นแหละ
มันห่อนมันแห้งเอาไปเรื่อยๆได้ กระสอบยังหนึ่งเดือง
จับที่แบบเพิ่น
ขี้แบะ
แม่น
ใส่ต้นหมูวะ
ที่แบบเพิ่นใจ ต้นม่วง
อ๋อเด็ดหัวใจแท้
เนาะ แล้วแบบนี้นะ หันใจนะเจ้าว่า
นี่ไงบ้านเราแดดแดดมันร้อนเนาะ เอาที่ที่จะให้ฝนตกวันที่สิบเจ็ดป่ะ วันที่เจ็ดที่แปดบ่ที่สิบเจ็ดที่แปด
มันบ่แน่นอนเลยเดี๋ยวนี้มันมันยังมันกระตัวได้เลย
ข่อยว่างานงานงานอยู่นี่ข่อยว่าพอพอได้ข่อยว่าบ่ บ่ไปได้โยมือข่อยละอายแล้วข่อยว่าอายโยมือไปใส่พุ่นน่ะโยมือใส่พุ่นนี่ข่อยละอายแล้วว่ะ
เลยเลยเนาะ
มัน มันสี่งานเลยข่อยว่า กับ
มันอันนั้นน่ะดิ
กับอันประกันอยู่เจ้าอันนั้นครับเลยข่อยว่าพอแล้วผมข่อยบ่ไปได้ไปหาดอกอยู่นั่นบ่นี่บ่ไปได้ข่อยละอายแล้วว่ะ เดี๋ยวเจ้าพากัน
อายังเนาะ
เบิดเบิดปีเอาชื่อปีนี่เนาะ
หาคนใหม่ได้ป่ะ แม่น
อ่าดีเลยได้นกเนาะ
อันนกอันเฮือนท้าจ้อยเนาะ
เออ
แล้วก็เฮือนนางไม้
หลายวะ
ว่าอยู่
แล้วก็เฮือนทาลาเนาะ
จัดจัดงานอยู่ในเฮือนเฮือนเฮือนหลังๆนั่นก็ สองเถื่อเฮือนน้องอ้อเด้น้องอ้อเด้น้องอ้อก็จัดอาหารมัดแขน แล้วมื้อนี้จัดอาหารอีกอยู่เพราะว่ายาแล้วผมบ่ไปนะ ไปเป็นอยู่รักเจ้าภาพฮะ บ่ไปครับไปหาแขกนะ ว่าว่าบ่ไปว่าเขาเจ้าให้ไปไปเอาน้ำแข็งกับเบียร์อีกไปเซ็นไปเซ็นน้ำแข็งกับเบียร์อีกมา
หับอีกคือเก่าเนาะ
ครับครับคือเก่า
แต่แล้วลูกหลานเนาะ
บ้านไหนผู้ว่า
ฮะ
บ้านไหนผู้
ดงท่าดงใน บ่าวดงในเด้
เออ
ขายตรงไหนเนาะ
จะได้ก็เปิดแล้ว สามสี่ โมงก็ทุ่มทุ่มแล้วสู่
เข้าบ้านคือเก่าอีกแล้วเนาะ
นะ
ตู้เขาแต่เงินแล้วไปเลย ก่อขึ้นเทคานบาเดียวไว้เนาะแบบ
เวียงแรงก็พวละวงก็เลยจังเมือ
โอ้บ่อยู่ฮอดพุ่นดอกจักหน่อยก็เมื่อแหละอืม บ่ได้อยู่ฮอด
โอ้คนร่วม
เอาชาวดาวเต้นมาจากบ้านหัวหาดบ่ได้
เรียนเลย
โอ้
เอามาที่หัวหาดได้ชาวดาวเต้นสี่คน
โอ้
อาตู้บ้านอื่นบ่
ตู้ในบ้านนี่บ่
ว่าผู้สาวผู้สาวดาวเต้น
ตู้ตู้อาไก่
ชาวเราเต้นนี่เขาอยากไปทางใดก็ไป
เป็นไรชั้นมีงานจ้างมาใดเพิ่นก็ไปแหละเพิ่
เออ
เออเอาจะว่าเราเต้นกับตู้เลยบ่แม่นบ่
นได้เพิ่นเต้นเนาะ บ่แล้วเอาเอาใช้ในบ้านนี่มีแต่ผู้เฒ่า
บ่แล้ว
อืม
เต้นก็เป็นนี่เนาะเต้นไม่ธรรมดา
เขาเป็นแต่ละเทื่อนี่มาเขามาเต้นแต่ละเทื่อนี่เป็นคนบ้านอื่นบ่
บ่แล้วบ่ได้เอาเราเต้นไม่แต่คนเฒ่าเฮาพอที่ชื่อ
นี่ถึงเมื่อฮักกับมื้อนี้แล้วเขาเอาดาวเต้นเนาะ
มื้อนี้นะเอาผู้ชายเต้นผู้สาวค่ะ
อืม
มาแต่
เอาเอาเอามาให้บ่บ่บ่ตามเพิ่นเบิ่งเงินนำเฒ่าแก่เจ้าเด้อ
อืมพอแห้งแล้วมื้ออื่นบ่แรงเนาะ
เดี๋ยวเด้อแรงเด้อ
ไปแดงแล้วไปแดงเกี่ยวเก่ายังออกแล้วเนาะ
เบิ่งเบิ่งล่วงหน้ารถ
อืม
เกลงหน้าแล้วเนาะ
เออหามื้อว่านี่
ทางใดบ้านหัวหาดทางใด
ทางไหนลง
ทางตาโพเนาะ
เออ
ทางได้ตาโพ
ถึงแล้วตะโพทางใจผู้ทองมาแล้ว
พุ่นนะ ลุ่มสวรรค์ลงไปพุ่นนะ
เออมันพูดแล้วโพหัดตาโพ
ทางใจผู้ทองมาแล้ว
อืม
หมู่คู่เขาเองหมู่คู่เขาเขาเองเขามา
เก่งกระเบาเนาะ
เนาะ รู้จักเหรอ
อันนี้จัดงานนี่เฮือนเจ้าบ่าวก็จัดบ่คือเฮือนจะจัดอยู่บางเดียวเลย
โมโหเพิ่น
เจ้าบ่าวเพิ่นก็จัดไปเพิ่นแล้วเนาะ
จัดเฮือนเพิ่นพู้นแหล้ว
อืม
เจ้าบ่าวบ้านดงในเด้
เพิ่นจัด เจ้าบ่าวบ้านตรงในแต่บ้านเฮาก็ยังเพิ่นจัดพาจัดมัน
มันบ้านบ่บ้านบ้านบ่ไกลกันปานใดเลย มีแต่ว่าเฮเฮเฮลงมานี้เนาะ
เออ
เพราะคำบ้านไกลกันนะยังว่าเขาจัดบนเดียวได้ได้คำบ้านไกล
บ่ได้บ่เคยเนาะลูกมีแต่เฮือนไปมันแต่ในบ้านในบ้านเดียวกันมันยังบ่ได้จัดนำกัน พอแล้วเพิ่นมาเข้าพักผ่อนนำกันพอแล้ว แต่กลางคืนก็อยู่เฮือนพาเฮือนมา
เป็นบางบ้านเนาะเป็นบางบอน
บ้านเขา
บ่นะ
เขาดองเท่าไรลง
สามสิบล้าน
เออ
คำบาทหนึ่งคือสองสลึง บาทหนึ่ง
บาทหนึ่งแล้วมันหมดแล้วช่องที่หนึ่งมันคือช่างพุทธช่องที่หนึ่ง ขึ้นแล้วได้บานเฮาก็แปดล้านแล้วได้ลุงเอ้ย
ดองได้
อืม
เนี่ย
ปีกายในล้านห้าเอาไปยังเขาว่าบ่พอกระปุ่นค่ะ
เอายังบัด
ถูกลง
อันนี้
แล้วถ้าว่าบ่พอก็บ่ได้ใช้ทุกแล้ว
ถูกเปล่า ถูกเปล่าวะ
ไม่ถูก
ตัวนี้คือบอกกอกไว้จากผู้ช่วยนี่
สิเป็นหยัง
บ่เอาไปอันหนึงหั้นแหล้วเอาไปหมดเถอะเพิ่นสิเอาไปหมดเลยบ่
แก้กันคือกัน
เพิ่นยืมเด้เพิ่นยืมไปหมดแล้วเฮาจะยังตัด
อืม
เตือนแล้ว
อันนี้ก็เพิ่นก็
ชื่อดาวชื่อมาดาวชื่อหรอวะ
ชื่อมานี่แล้ว
ชื่อชื่อมาชื่อมานี่ได้ไร
ชื่อมานี่บ่ดำ
ชื่อมานี่แล้ว
บ่ได้
อยู่นั้นเขาสั่งมาชาวไปตุกเลย
บ่
เขามาส่งเองเลย
อย่าว่าเพิ่นมาเอาตุกแล้วไป
โอ้ยน้องดาวนั่นขับรถกะ
แล้ว ก็เอามาชาวไปตุกเลยบ่ทันที่หมด
อืม
บ่ทันได้กินก็หมดเลย
บ่บ่เนาะ
ไอ้ซ้ำ ซ้ำน้องจ้อยเฮ็ดกินตอนงานเรือเราแล้วเนี่ย
ยังบ่ได้เว่ายังว่าบ่พอกินน่ะเนาะ
บ่ทันบ่ทันได้ย่อย่อกินหมดเลย เดี๋ยวงงเลย
ท่านใดนั่นก็ว่าเบิดอ่ะ
ยังหมดไวเลยว่ะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้อง
มันแล้วเนาะเฮ็ดไว้เนาะ
หมดแล้วว่ะ
ไปผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง
เพิ่นบ่จะตอนเที่ยงเนาะเพิ่นอยากบ่ได้กินบ่
ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ
กูเลยกูว่า ไป